สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาชวนทำต้มยำปลากระป๋องใส่กุ้งสดค่ะ เครื่องต้มยำก็จะมีปลากระป๋องโรซ่า2กระป๋อง แล้วก็กุ้งสดค่ะ เห็ดค่ะ แล้วก็มีเครื่องต้มยำก็จะเป็นมะเขือเทศ หอมแดง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกขี้หนูสวนค่ะ น้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็รสดีครึ่งช้อน ผักชีฝรั่งกับต้นหอม พอน้ำเดือดแล้วใส่เครื่องทุกอย่างลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่รสดีค่ะ ต้มยำปลากระป๋องเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ไวค่ะ พอเดือดก็ใส่ลงไปก็ใช้ได้เลย รอให้น้ำเดือดสักแป๊บหนึ่งแล้วมาปรุงรสกันค่ะ มาลองชิมดูก่อนนะคะ จะอ่อนเค็มไปนิดนึง เพิ่มน้ำปลาอีก1ช้อนค่ะ ต่อไปก็ใส่เห็ดเลยค่ะ พอเห็ดเริ่มสุกก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ ปลากระป๋องไม่ต้องต้มนานนะคะ เพราะเนื้อจะเละค่ะ ใส่กุ้งตามลงไปเลยค่ะ ทิ้งให้เดือดสักแป๊บหนึ่งค่ะ พอแค่กุ้งสุก พอกุ้งเริ่มสุกก็ใส่น้ำมะนาวเลยค่ะ เปรี้ยวแล้วค่ะ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะ ของทุกอย่างสุกหมดแล้ว เราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ วันนี้ทำหม้อเล็กค่ะ ใส่ทีเดียวเลย ไม่ต้องแบ่งถ้วย ใส่ผักค่ะ ใส่พริกขี้หนูสวนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลากระป๋อง ถ้าต้มนานเนื้อปลากระป๋องจะเละหมดนะคะ ปรุงรสให้เสร็จแล้วถึงใส่ค่ะ ใส่กุ้งใส่ปลากระป๋องพร้อมกัน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ต้มยำปลากระป๋องใส่กุ้งสดค่ะ ทำกินง่ายๆสไตล์บ้านเรา ฝากติดตามด้วยนะคะ